สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคน
โอ้ คันใหญ่ๆ ให้โลด
เฮ้ย ก่อนสิประมวลผลมาเฮ็ดให้ยายแปรกะ ก่อนอื่นน่ะประมวลขายงัวน่ะให้มันได้ซะก่อน แล้วก็เอาเงินน่ะมาเติมน้ำมัน เดี๋ยวจั่งมาเฮ็ดกับลาว อย่างน้อยก็ให้มันเหลือค่ารถแหน่จักพันสองพัน สิมาตุบแต่ค่าน้ำมันรถสิตายขึ้นมา บ่มีเงินแปลงคือเก่านะ กูบ่เฮ็ดได้เด้อ <laughs> ห่วย อะไหล่แพงๆ นะเว้ย อย่าเด้อ แปลงทีหนึ่งจนหัวโปกหัวโหลนนี่
แปลงก็บ่แม่นคือรถจักรแปลง
โอ้ย
รถจักรยังแพงกว่าแฮงแหละ
แค่แขะเด้อเอ้ย ไผบ่มีรถละบ่ฮู้จักเด้อ นั่นแหละ อันจากว่าอันไปไถสอกไถสวน โอ้ย หลุดให้แน่ หลุดให้แน่ พ่ออยากไปซื้อรถเองแล้วก็มาไถรถไป พ่ออยากว่า จักสิฮู้จัก <laughs> ว่ามันเป็นแนวใด <laughs> ก็ไถทางใดก็อย่าเอาแพงหลายเด้อ ราคาเอื้อยน้อง โอ้ เอื้อย ถ้าเอื้อยน้องนะมันก็เอื้อยน้องอยู่ บัดเงินบัดรถเป็นหยังมาติ มันบ่มีเอื้อยน้องสิซอยนะ เจ้านี่เฮ็ดแปลงเอง พู้นสิจูบน้ำผู้มา
น้ำอยู่ผู้มา เพิ่นย่าแล้วพี่หนาน่ะ
เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วเฮ้ย เพิ่นหลาบแล้ว ยังว่าเพิ่นยอม อ่อนยอมแล้วว่าซั่น เฮ็ดกับเจ้ายังบ่ได้เมื่อยปานนี้ เฮ็ดอยู่พุ้นพะเนาะ หลานเขยมันก็ซอยอยู่เฮ้ย มันก็
อ้าว ลูกก็บ่ซอย
อยู่พุ้นมันก็ซอยอยู่ หมุนก้นสูบอยู่มันก็ดี
สูบแล้วมันอะสายยางนั่น เอาลงคลองนั่นคลองนี่ แล้วเมื่อยบะ เราไปว่าพี่จักร เราไปเปิดสิแหละ
อันนั้นพะยังว่าเนาะ พ่อเฒ่าอยู่พุ้น หลานอยู่พี้ บางเทื่อก็ดี
อยู่คนละส้น ใครอยู่ได้
เออ อยู่คนละส้น คันโฮดก็ดี ว่าเพิ่นตาตีอยู่ผู้เดียว
ผู้เดียวอยู่ แล้วเมื่อยแล้วอ่ะ
แล้วมันเจ้าจะเก็บกู้ทรายจะไม่พอแห้งอย่างเงี้ย
กู้ทรายแล้วก็เมื่อยพอแห้งเลย
ก็แม่นสิอยากอันเลี้ยวเบิ่ง
<laughs>
แล้วเมื่อยแล้วอ่ะ
เฮ้ย อันผัวมึงมาหามึงอยู่เช้านี่ เลยมาหามึงอยู่บ่เช้านี่ ไปหากูแต่เช้าผู้ใด
หาหยัง
ไปเอาเงิน 200 มีผู้ฝากมาให้เพิ่นค่าน้ำมัน เพิ่นบอกมึงอยู่บ่ โอ้ เออ 200 บาท
ไปฝากเพิ่น
บ่ฮู้เด้ เพิ่นขออันบัญชีอันบ่อนฝากเงินนำกู ก็ส่งบัญชีให้เพิ่นตั้งแต่มื้อน่ะ เขาฝากมาให้ 200 แล้วก็เพิ่นก็เลยมาเอา กูก็ให้ไปเอาอยู่เฮือนป้าแหน่นหั้นแหละ บ่อนคาบเงินหั้นแหละ
เขาก็สิเบิกให้ที่เลิกๆ อยู่โดยหนึ่ง
เพิ่นการเอาแล้วเพิ่นก็มา เพิ่นว่าสิเลยเมือซ้ำเช้าอีสีก่อนเพิ่นว่า
เคยมาซ้ำเช้ากูเลย
มาซื่อๆ แล้วก็ไปเลย
ใจดีกว่าก็สิเบิกให้อยู่ให้นี่ มันแม่นข่อยนะ ให้ข่อยใจดี
ไผก็ตดนะบ่ หึ บักหม่ำ
เออ
ที่หนอมันลงเตียงน่ะสู อูดๆ อยู่
ยายหม่องใดสิปลูกเถียงน่ะ คือตัดเสาฮั้ว
เถียงก็ได้
อ้าว ไปละ
ยับย้ายมาพี้
อยู่ไสอีกเลย
ป่า ไปปลูกไกลเถียงมันก็ส่ำกันกับอยู่เฮือนหัวจ้ะ
ไปปลูกอยู่ไสอีกวะนี่
โอ้เด้ เดี๋ยวโห เรายับมาอีกบาดนี้
ยับมาวางได้บ่นี่
แท้นี่แหละ มุงแคมกอกนี่เนาะ อันนี้มันจะใกล้หนอง
เฮาว่านี่นะนี่
นี่ ข้อยสิบอก นี่หม่องนี่
เออ นี่นะ นี่ข้างฮั้ว ข้างหนา อันนี้เจ้านี่ นี่หนาคอกอันนี้เจ้านี่ ข้างฮั้ว อันนี้ตรงขามนี่ เหมาะเจาะเลยยายแปรนี่ นี่ เชิงหัวโพนมานี่ พอดีเลย
แล้วอาจจะอันในบ่อนอันชวนป่าอ้อยนะ
บ่อนป่าอ้อยน่ะก็เหมาะเลย ในบ่อนเป็นแป้นนี่ก็เหมาะ เสือแม่
มันอยู่หูมันไกลแล้วอะ ใกล้หนองปลา บัดเถื่อปล่อยปลาเข้าไปกินเบิด
นี่นะยายแปรนี่ เดี๋ยวมา นี่อยู่เชิงนั่นนี่ นี่นะนี่ ถืกเลยนี่ ปลูกเถียงใหม่นะ ชูไปพุ่นอยู่นี่ นี่ อยู่ระหว่างครึ่งนี่
ปลูกก็ได้แล้ว
นี่ข้างในก็เบิกแล้ว ก็สิเบิกคลองเป่งลงพุ่นคลอง
คลองเป่งลงไส
เป่งลงพุ่น
ว่า
เฮ็ดบ่ได้ คลองเก่ามัน ไผสิไปหาอัดหาอัน อย่าชูมาหา
ขางสิ เอาน้ำลงให้หน้าสิ
ไปอีก
ทางนี้ ทางคอกไก่
แต่ขนาดนี้ยังเป็นหนองบ่แห้ง
มันคลองเก่าจะได้มา ห้องอันนี้นะ
นี่ช่างกระ
ทางเที่ยวเขาสิไปหาเห็ด
เที่ยว เป็นเพาะเป็นท่องเที่ยวได้
เป็นทางเที่ยวได้ห้องนี่นะ ไผสิมาเฮ็ดหยัง ตันสุกตันเหวบ่ได้ดีเด้อ มันขุดให้มันใหญ่นะ เออ ได้เรื่องอยู่ พ่อเฒ่าบ่หันนี่นะ ออกมาแต่ป่าแล้ว
เอาไปเสื่อง
ย้ายบ่อนสิปลูกเถียงเลยพี่น้อง ยามมาวางนี่อีกแล้วว่าซะ หากเสาก็ยังบ่ทันขึ้น บ่ทันได้แต่เสา
ความคิดข่อยน่ะหม่องเดิ่นนี้พอดี
เออ พอดีงามดีนะนี่
อ้อยนะ
บ่ นี่ เดิ่นนี่โลด
เอาไปเติมเงินไหนก็ อย่าปาก อย่าปาก เติมเงินไหนก็
ไม่โทรหาผัว กลัวมันเหลือจะกีบอยู่ติชี กลัวมันเบิดแล้วนะกลัว
ที่ว่าก็ว่าไว้ได้กลัวน่ะ ข่อยสิจูงเมือ
เดี๋ยวไปบอกน้ำลาวนะใจ
เอ้า ใกล้เจ้านายลงป่าพู้นแหล้ว
โอ้ย บ่ได้
อ๋อ บ่ได้เฮิงนะยายแปร จะดอกกระลงเลย
ซ้ำกับยายสิมาแต่เมืองนอก ยายก็ว่าเดือนนั้นละเดือนนี้
อิ๊ว
แม่เราคอยอยู่คุมื้อ
จักยายแปรจักไผแล้ว
ยายแปรยังจำหนึ่ง
อยู่เฮือนให้คออยากบิดพู้นแหละ คันยายแปรรอนะ
สองสามมันมีล้อเบิด ว่าล้อผู้เดียว
<laughs>
รอกินตลอด
คันยายแปร
ยาย ปีนั้นบ่
เออ คันยายแปรรอน่ะ ทางไหนแห่งคอจนอยากหลุดแต่บ่าพู้นแหละ อยู่เฮือนนี่แฮง มาแต่ทางใด ตามเคย
เป็นไรจักตายบ่หรือจังนั้นบ่ได้ไป
บ่ได้ยังไง
ได้เอาเคลียร์พื้นที่หาทงหาเสาไป
นี่พ่อเฒ่า นั่นนี่ เจ้าเสือฮะนี่ปลูกเถียงอันนี้ อยู่ในว่างอันแป้นๆ นี่นะ นี่ในเหลึงหัวโพนมานี่พอดีงาม
อยู่เป็นไก่นั่น
บ่ได้ บ่ได้ เฮาหากบ่ทันออกความคิดเห็นซอยซื่อ
เอาเดินนี่
นี่ นี่ นี่
มันก็คงง่ายเนาะ
เอ้ย นั่นนี่ข้างต้นกุ้งมานี่น้อยหนึ่งนี่
ต้นกุ้งถิ่นเนาะ
บ่ ต้นกุ้งกะบักอยู่มันใกล้เถียง นี่ นี่ในว่างนี่ ข้างต่อไปนี่ก็โอเคโลดอยู่หาก็ได้
ถิ่นนี่คุณลายเบิดเลย
บ่ต้องเอาไปพุ่น ไปพุ่นนะไกลโพด อยู่นี่ นี่พอดีเหมาะเจาะนี่ เหมาะเจาะแล้ว น้องก็อยู่นี่ กอกก็อยู่หั้น โอ้ย
นี่เป็นไก่น้องไก่น้ำสาง
เออ ไก่ซ้ำเก่าจังได๋ พออยากปลูกหั้นปลูกนี่ผัดไกลอีก โอ้ย เศร้าอยู่พุ่นน่ะ อยู่นี่แหละพอดี
มันจะว่าแล้วสายไฟเจ้าก็ถึง
เออ
เราก็บ่ได้ซื้อหลาย
คิดก่อนสิเฮ็ดหยังน่ะ คิดให้มันรอบคอบ บ่แม่นสิว่าทันอยากว่า
สายไฟบ่ถึง
ทันอยากไปหั้นไปนี่เลย เฮ็ดไปเลย
เอาไปงัวแล้วไปไว้ขัง
เอาไปไว้ไส งัวก็ไว้แถวใกล้ๆ นี่ก็ได้นี่
บ่
เอาไว้ไกลแท้ ไว้ป่าแล้วก็ยุงกินมันงัว
เจ
ไม้กันนี่นะมื้อนี้ ไม้กุงนี่พาเอา
ค่ะ ก็ยืมเงินธนาคารแน่ ยืมในเงินนะ
ขอไปปรึกษาธนาคารคือกันอีกก่อน อันนี้ก็ดี อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้คือกัน มันยากคือกัน อันนี้ก็ดี ยากนำ
ข้าวขาวเลยเนาะ
ยัง <laughs> อันอยากได้แต่ขาวขาว
ข้าวขาวขาวเลยเนาะ
ข้าวเจ้านั่นคันสิขายแล้วบอกให้เด้อ ขาวขาวนะ
เขาว่าเดี๋ยวนี้โล 9 บาท 10 บาทเลย
ข้าวยัง
ข้าวนี่ปกตินี่นะ
บ่อยากโลยังตายแต่กะโลดอก มันอยากโล 100 บาทให้สร้างเถาะ
เจ้าบุถาจน
บ่ได้ออนซอน ขายแล้วปานนี้ อย่ามาเว้าให้หืนเศร้าเด้อ เขาสิเว้า
ขายเบิดแล้วจังมาขึ้น
ขายแล้วจังมาขึ้น มันอยากโล 100 บาทก็บ่ได้สะออน
อยากว่ามีคือพ่อค้าเขา
ไปตาสั่ง
หาสูบดาบพ่อค้าเขานี่เนาะ มันหาเบียนกินได้ ปกติพักล้างกินจะเจาะโลด
อุ้ย อยากโลเท่าแต่กะโลนะ บ่ได้สะออน ขายแล้วบ่ได้
เขา
100 บาท 200 บาทก็บ่สะออน
ขึ้นราคา
เขาจึงขายเบิดปานนี้
เขาเนี่ยแต่ยังหัวปีไปว่า เอ้ย โล 7 บาท 8 บาท
สำสตางค์หนึ่ง สองสตางค์ก็ยังบ่ขึ้นให้
หัวแตกมันกันแนวนี้
เดินนี่คือบ่ปลูก
อ๋อ แล้วกูสูน กูสูนอยู่เบิดมื้อกันแนวนี้
เดินนี่คือบ่ปลูกแตงใช่
โอ้ย น้ำบ่กุ้มยังวะ
แล้วก็ที่จูบมายังอยู่บ่กุ้ม ปลูกใกล้กับเขาซะอยู่ใน
ไก่เขาบ่
นี่จะตายอย่างนี้ว่าบ่โคตรเนี่ยคือออกดอกเบิดแหละ
เออ บักสาลี่นะ มันเฒ่าหน่อยติ
<laughs>
เห็นบ่ของเฮาเฮ็ดปีกายนี่
ผักมันสิบ่ซ้อนนั่น
อีหยัง
หมอว่าหมากสาลีลาวออกดอกเบิดแล้ว
ก็ออกดอกเฮ้ย
เขาพอเอาบักโพด
มันเฒ่าน้อย
ของไผ
มันดิน เป็นดิน ดินแจบ
ของแม่เฒ่าปีกเลย
ดินแน่นหลาย มันบ่คือทรายแบบลมน่
ะ เห็นบ่ เฮาเฮ็ดปีกาย
ย้ายมาเฮ็ด ย้ายมาเฮ็ดปีเดียวก็สิลุบสิจ่มซะเนาะ เมื่อยยังบ่พอบ่ตาเงี่ยง
เมื่อยมันน้อย
แล้วปีกายต้นสูงบ่สูงยังบ่ได้ออกดอก
เขามาว่า มาเบิ่ง มาว่า โอ้ย พันธุ์แบบคือพันธุ์เตี้ยเขาว่า
อ้าว
พันธุ์เตี้ยก็มีบ่ เห็นมีได้เขาว่า
ไปมาเบิ่ง
พันธุ์เตี้ยก็มีได้ ว่าสิวัดมันว่า
เอารุ่นเดียวแล้ว
ก็รุ่นเดียวกันกับปลูกปีกายนี่ จักแล้วคันเขาสิซ้อนในแบบว่า เฮ็ดถงมันคือกัน
พันธุ์เตี้ยมันว่า
เฮ็ดถงมันคือกัน แต่ว่า
มุกอยู่บ่ ตัวมันมุกก็ได้ หากออกดอก พันธุ์เตี้ยมันว่า
ซื้ออยู่ก็นั่นพุ้น
ก็ซื้ออยู่บ่อนเก่าอีกได้นี่ก็ดี จักแล้วคันเขาสิเอาแบบว่า เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เขาซื้อมาน่ะ เฮ้ย ถงมะเขือผัดเป็นในอัน เป็นในบักถั่ว ซื้อในมะเขือมาผัดเป็นในบักถั่ว
บ่ กับอีกอย่างย่านน้ำบ่พอเฒ่า
โอ้ย น้ำใส่ สูบใส่เต็มร่องเต็มร่อง
มันบ่คือขุมได๋
ฮะ
มันบ่ได้คือขุมได๋ ร่องนะมัน
เต็มร่องอยู่แล้วเนี่ย
บางหม่องก็แล่นกายบ่เห็นซะบ่ คือปีกายนี่เฮาเฮ็ดมันบ่ได้นั่น ถ้าเขาเบิ่งในคลองนี่บางหม่องก็แล่นกายนี่
แม่นอยู่ ถ้าเปียกอยู่นะ เดี๋ยวก็ได้ บ่คือสิว่า
โอ้ย สังเกตเบิ่งแม่ มันดินมันบ่เพียงกันร่อง
เออ
แล่นกายนี่
ปลูกปีเดียวก็สิลุบสิจ่มซะบ่
เห็นของอัน
ขี้หมูขี้งัวใส่สมกัน
เห็นของเฒ่าน่ะเป็นหมากก็ได้ ต่ำคือกันนี่ ของเราเป็นหมากแล้ว
แล้ว สี่รถแล้ว ขี้หมูขี้
เห็นยังสิเลือกไปทางไหนอีก
เลือกตาหา
มันบ่เขียวตอนปีกายเฮ็ดซ้ำ
เออๆ
มันอยากออกเหลือง
เออ เขาว่าขี้หมูมันจะเหลืองเขาว่า
ใส่ขี้หมูมันบ่คือขี้งัว
เออ บ่ได้ผักนะบ่เป็นยังไง
งุ่มจนอยากตายเพิ่น งุ่มจนอยากตาย อันสิบ่เป็นผักก็บ่แพงน้องน้อย พ่อใหญ่เงี่ยง
บ่ได้บ่ 7-8 พันก็ได้ เออ หาในเสีย
ยายแป้แน่มาพี่ดูค่ะ
มาแกงบ่น่ะ
เออ
มาแม่ ซื้อแม่
มาเบิกว่าซั่น
เออ
อ้าว เพราะว่าอยากกินหมากแตงเลย
เนี่ยแหละ นี่เป็นเครื่องดำเนี่ย
50 บาท กูเอาแตงให้โลด
เนี่ยเงินพื้นที่แล้วนะ 50 บาท ตรงนี้ตกเป็นพื้นที่นาเนี่ย พุ้นทางเทิง ผักเทิง มันสิงาม ผักเทิง ลงมานี่มันเป็นทรายขาวดินเนี่ย พุ้นผ่านไปทางไฮ่นามาหาที่เพียง อันนี้มันโน่น ส่วนนั้นส่วนนี้มัน โอ้ เออ ไก่ตัวนี้เลี้ยงตายแล้วนี่ มันยังสิตายกับบุญบุญนี่แหละ มันน่าขอบคุณเบิ่ง มันเป็นอะไร มันจะได้เป็นบ้าเลย อยู่คลอดนะ ว่ามันสิตาย มันบ่ตายอยู่ ไล่ไปแล่นอ้อมเถียงบ้าหัว
ถ้าว่าแม่อันนั้นแม่ เหมาะ
โอ้ย ขาวไว้แม่นลี ดินน่ะมันบ่สมมันนั่น
ดินแจบ
เออ ดินแจบนี่หว่า
แต่มันแกงนี่ยังบ่งามอยู่
เออ เป็นน้ำดินนี่หว่า มันไม่ได้เลือก ดินไม่ได้เลือก
มันมาแกงน่ะบ่งาม ถ้าปลูกโม่
นี่นะ ในห้าโมงเฮ็ดห้าโมงความเหมาะสมเฮ็ดบ่ได้ โมงเฮ็ดนามันดินแน่ ดินทราย ทรายแจบนะ แต่เขามันก็ยังบ่อยากงามปานใด
เขาเจ้าบ่ควนตลอดบ่ได้
เออ
ขุดควนตลอด
ก็เฮ็ดไปนะ ผู้ที่เงี่ยงตายเลย
มันหัด ดินมันหัด มันเป็นดินหัด
มาพิษอยู่ในบ่ได้ไถ ไถปีนลงไงก็ไถพรวนขึ้นมาเลย จังเฮ็ดร่อง
คือเก่าเถอะ
เนาะ ดินเนี่ย ไม่ใช่เนี่ย
อ่ะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้แต่ส่ำนี้เมือก่อนพี่น้อง พ่อเพิ่นสิออกเมือนา
ดินทรายแล้วคุณน่ะ
ไปเฮ้ย เฮาก็อวยกลับคืน แล้วเพิ่นยังเงียงเมือขายนี่ก็ดี อวยรับกลับคืน
ดินหัดมันก็แล้วแหละ
ไปค่ะพี่น้อง